นี่เป็นภาพที่คนงานเขาเร่งนำส่วนประกอบในการผลิตบั้งไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียถ่านบดละเอียดเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่จะให้ทีมช่างบั้งไฟนำไปบรรจุใส่ในท่อ พี วี ซี หรือว่าบั้งไม้ไผ่ก็ว่ากันไป ซึ่งบั้งไฟที่มีการว่าจ้างเข้ามาจำนวนมากเนี่ยคือบั้งไฟแสนนะครับ ก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม นิ้ว ก่อนที่จะนำส่งให้กับผู้ว่าจ้างที่สั่งจองเข้ามาก่อนหน้านี้ครับ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นตลอดเกือบ สาม ปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้มีการจัดงานบุญบั้งไฟจากสถานการณ์โควิดนะครับ พอมาปีนี้จังหวัดทางภาคอีสานก็จัดงานประเพณีบุญเดือนหกกันได้แล้วครับ สามารถจัดกันได้ตามปกติ ทำให้หลายหมู่บ้านว่าจ้างก็มีการทำบั้งไฟนะครับ แล้วก็รับผลิตกันเป็นจำนวนมากแบบนี้ แต่ปัญหาที่ค่ายบั้งไฟกำลังเจออยู่ณตอนนี้ก็คือไม่มีส่วนประกอบในการทำบั้งไฟนะครับ หลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะดินประสิวเนี่ยซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักสำคัญ ขณะนี้ขาดตลาดครับ แล้วก็ราคาปรับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว แต่ถึงราคาจะสูงขนาดไหนเจ้าของค่ายบั้งไฟบอกว่ายอมควักกระเป๋าซื้อนะครับ ส่วนสาเหตุที่ดินประสิวขาดในช่วงนี้เบื้องต้นเท่าที่ทราบมาคือต่างประเทศที่เราเคยสั่งซื้อเนี่ยไม่มีการส่งสินค้าเข้ามาครับ
นี่คือค่ายบั้งไฟแทบทุกค่ายนี่ขาดขาดวัตถุดิบคือดินประสิว
ทุกค่ายเลยครับ
ไม่มีดินประสิวทำบั้งไฟเลย
ไม่มีดินประสิว เอาเขาเอาอะไรเอาปุ๋ยเอาอะไรทำเนี่ยก็อันตรายมันระเบิดนะครับ
อ๋อแต่ที่มันระเบิดคือว่าเขาเอาปุ๋ยแทนใช่ไหม
มันไม่อยาก ครับผม
ใช้ปุ๋ยมาทำแทนดินประสิว
ครับ ครับเพราะว่า
มันก็เลยระเบิด
ใช่
อ๋อ
มันเป็นสารเคมีอะไรมันก็ทำยากไม่เหมือนดินประสิว
เนื่องจากว่าดินประสิวมีน้อย
ครับผม
หายากด้วย
ไม่มีเลย
อ๋อ ที่ผ่านมาเคยเจอไหมฮะที่ว่าดินประสิวไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่เคยเจอ
อืม
ที่ว่าแพงหน่อยก็ขึ้นมา
อืม
พันหนึ่งร้อยพันสองร้อย
อืม
เขาออกมาขาย
อืม
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก็ซื้อ
สำหรับดินประสิวถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำบั้งไฟนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าดินปืนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้บั้งไฟเนี่ยพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้าได้ในระยะที่ไกลๆ แต่จากปัญหาการขาดแคลนดินประสิวในช่วงนี้ก็ทำให้หลายค่ายเขานำปุ๋ยยูเรียมาเป็นส่วนผสม ในช่วงระยะหลังมานี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ บั้งไฟระเบิดที่มันเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง เพราะว่าการใช้ปุ๋ยยูเรีย มาเป็นส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับ หากทีมช่างบั้งไฟไม่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีชนิดนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงได้เหมือนกันครับ